สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY สำหรับวันนี้ผมจะมา DIY เปลี่ยนไขควงเช็คไฟ AC หรือว่าไขควงเช็คไฟบ้านตัวเก่านะฮะ เป็นไขควงวัดไฟ DC 12 โวลต์กันครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ามันสามารถทำได้ไม่ยาก และก็ใช้อุปกรณ์ไม่กี่อย่าง ก็สามารถ DIY ได้แล้วล่ะครับ ก่อนอื่นก็ให้เพื่อนๆนะฮะถอดอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่คลายออกมาให้หมดครับ และหัวใจหลักที่เพื่อนๆจะเจอนั่นก็คือชุดดรอปแรงดัน ถ้าเรามาดูไส้ในเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเขาใช้เป็นตัวต้านทานและก็หลอดไฟไส้ครับ ซึ่งตัวนี้เราจะไม่ได้ใช้งาน เพราะฉะนั้นผมจะถอดออกไปเลยนะครับ หลังจากนั้นผมจะใช้เป็นหลอด LED สีแดง 1 หลอด และหลอด LED สีน้ำเงินอีก 1 หลอด ถ้าสังเกตขั้วบวกก็คือขาที่มันมีพื้นที่ที่สั้นกว่านั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสดูนะครับว่าหลอดมันใช้งานได้จริงหรือเปล่าที่ไฟ 15 โวลต์ โดยใช้ตัวต้านทานขนาด 1 กิโลโอห์มนะครับ เนี่ยหลอดไฟสีแดงสว่างแล้วครับ และหลอดไฟสีน้ำเงินก็สว่างเช่นกัน หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆจับขาหลอดทั้งสองพันเข้าหากันแบบขนาน โดยที่ให้ขั้วทั้งสองเนี่ยสลับกันนะครับ เพื่อนๆก็จะได้หลอดไฟออกมาในลักษณะรูปแบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆดัดขา และก็ให้มันวางในแนวราบไปกับหลอดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวต้านทานเนี่ยพันเข้ากับขาใดขาหนึ่งของหลอดก็ได้นะครับ เพื่อนๆจะพันสดๆแบบนี้เลยก็ได้ หรือจะบัดกรีให้มันสวยงามแบบนี้เหมือนผมก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็นำท่อพลาสติกเดิมของมัน ตัดให้มันพอยัดหลอด LED เข้าไปได้ เราก็จะได้วงจรหน้าตาประมาณนี้ออกมาแล้วครับ หลังจากนั้นก็พับปลายขา แล้วก็ใส่หมวกโลหะให้มันซะ เนี่ยดูไปดูมามันก็คล้ายๆฟิวหลอดเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับ แล้วก็ใส่สปริง ใส่ฝาท้าย แล้วก็ใส่ที่ล็อกให้เรียบร้อย สำหรับวิธีการใช้งานก็ให้เพื่อนๆหาสายคีบมา1เส้น หลังจากนั้นก็มาคีบที่หัวไขควง เอาไปคีบกับขั้วลบครับ ส่วนปลายไขควงนะก็เอาไปแตะกับขั้วบวกครับ ถ้าเกิดมันมีไฟมันก็จะแสดงแสงสีน้ำเงินออกมาครับ แต่ถ้าหากเราคีบผิดฝั่งหรือว่าคีบผิดขั้ว ไฟมันก็แสดงออกมาเป็นสีแดงครับ เพื่อนๆก็สามารถอะแดปใช้วัดไฟในรถยนต์ก็ได้นะครับ ถ้าไฟสีน้ำเงินออกก็แสดงว่าถูกขั้วและก็ไฟมาด้วยครับ ส่วนถ้าหากมันเป็นสีแดงก็แสดงว่าเราคีบผิดขั้ว เพื่อนๆจะวัดกับโครงเหล็ก วัดกับหัวน็อตก็ใช้งานได้ดีเลยครับ เพื่อนๆก็สามารถสร้างไขควง 12 โวลต์ DC แบบนี้มาใช้งานได้เองนะครับ ด้วยงบประมาณ 12 บาทเท่านั้นเอง สำหรับคลิปนี้ผมขอสาธิตการ DIY ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ตามรับชมครับ